มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คำตอบของต่ายชุติมาทำเอาฮือฮาเมื่อถูกถามว่าจะรีเทิร์นทิมพิธาหรือไม่ เป็นพ่อและเป็นแม่ของลูกที่น่ารักเสมอนะคะ แม้ว่าในตอนนี้สถานะจะไม่เหมือนเดิมสำหรับนักแสดงสาวต่ายชุติมากับว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทย ทิมพิธา โดยต่ายออกมาเล่าเรื่องราวความรักผ่านรายการของซุปตาพาตะลุย ซึ่งมีนิกกี้เป็นพิธีกร ได้ถามต่ายในรายการว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันไหม ซึ่งต่ายเองเผยว่ามันก็เป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว ตลอดไป เราต้องเจอกันจนพี่พิมพ์เรียนจบ พี่พิมพ์แต่งงาน ตอนดีเบตน้องไปกับคุณพ่อ เราก็ไปให้กำลังใจ เขาก็ขี้เล่น แต่ว่าตอนนี้เจ้าบทเจ้ากลอน เราเองไม่ได้หยอดกันในอินสตาแกรมภาพที่เห็นเราแชร์ใน IG เราก็แค่หยอกเล่นเฉยๆ เพราะมันมีคลิปที่แต่งงานกับคุณทิม มีคนเชียร์ให้กลับมาคืนดี 90% เราไม่ได้ต่อแถวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราเองอยู่นอกแถว เรามองเขาเป็นไอดอล เขาเองเป็นคนที่มี passion เรื่องของการเมืองตั้งแต่เด็กเลย หมอดูที่พี่ไปดูยังบอกเลยว่าเขาจะได้ สมัยก่อนเราเองก็คลั่งรักนะ เคยมีครั้งหนึ่งแฟนเรียนอยู่ต่างประเทศเราก็อยู่ไทย ก็ยังบินตามไปเลย ความรักช่วงนี้ก็โอเคค่ะ คำตอบของต่ายทำเอาฮือฮาเมื่อถูกถามว่าจะรีเทิร์นกับทิมพิธาหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ